เป็นการชกในคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงยอดสไปเดอร์แมนรถสวยจ่าเจตสายพริ้วฝ่ายแดงครับเจอกับเสือพยัคฆ์สจโอเล่ยโสธร ฝ่ายน้ำเงินพิกัดน้ำหนัก123ปอนด์ครับ
มาต่อครับครึ่งทางครับคู่ที่2โอ้โหศอกขวาของ ยอดสไปเดอร์แมนครับเสือพยัคฆ์เปิดเกมเดินเร็วขึ้นแล้วครับ แข้งขวาเปิดทางพยายามจะหาจังหวะครับเกี่ยวในจังหวะไม่มีเอ้าโดนแข้งซ้ายครับโอ้ยศอกซ้ายเอ้าปรเมศหรือว่ายอดสไปเดอร์แมนครับสับศอกขึ้นไป
โอ้โหเอาละครับมามีศอกด้วยนะครับล็อกไว้ก่อนกรรมการจิรศิลป์เห็นว่าไม่ออกอาวุธกันครับแยกมากลางเวทีครับ
นี่ครับ มาโอ้โหเตะซ้ายต่อยซ้ายมาเป็นชุดแต่ว่าเสือพยัคฆ์ครับ มาจ้องเขม็งเลยครับแล้วก็มาคออยู่นะคออยู่นะยอดสไปเดอร์แมน
นี่ครับจะล็อกคอให้ได้แต่ว่าดูครับยอดสไปเดอร์แมนไม่ยอมครับสอดในขึ้นคอเหมือนกันต่างคนต่างขึ้นคอครับล็อกสะพายแล้วเดินทั้งคู่เอาละครับความแข็งแกร่งตรงนี้อยู่ที่ใครครับเสียไป ต่างคนต่างใช้ความแข็งแกร่งครับแม่ทางด้านของเสือพยัคฆ์พยายามตีจิกตุนไปเรื่อยครับ
โดนเข่าแล้วอย่าทำท่าสะดุ้งให้เห็นนะครับ
ต่อครับยกที่4ยกนี้แหละครับ เป็นยกที่คาดว่าเสือพยัคฆ์จะออกมาแบบปล่อยหมดแม็กครับต้องดูครับยอดสไปเดอร์แมนยกนี้นี่ตั้งรับแบบเต็มตัวครับว่าจะต้านอยู่ไม่อยู่ครับเพราะว่าไฟท์ที่แล้วนี่ยกนี้แหละครับที่เสือพยัคฆ์ทำได้ดีครับ
ติดตามกันเลยนะครับยังน่าสนใจครับคู่ที่2ครับศึกเพชรยินดีตอนนี้ชนแล้วครับมาแต่เหลี่ยมการจับวันนี้ประเมศหรือยอดสไปเดอร์แมนนี่จับดูครับจับดีเลยครับล็อกไว้ให้กรรมการจิรศิลป์แยกครับ
โอ้โห นี่ครับมายก4เชื่อกันเหลือเกินว่าตอนนี้แม่เกมเดือดเสือพยัคฆ์เดินเร็วเลยนะครับแล้วก็ปรเมศมามีเตะซ้ายต่อยซ้ายคอยสกัดวงในดูครับวงในมาตัวเล็กมาจะจับตัวใหญ่ถนัดไหมถนัดไหม
ดูครับ ต้องบอกว่ายอดสไปเดอร์แมนวันนี้นี่เขาเปลี่ยนไปครับ นอกในวันนี้ดูดีเลยครับขนาดเสือพยัคฆ์เองก็ดูครับ ตั้งใจมุ่งมั่นดีเหลือเกินครับเดินเข้าไปครับทีมนำแต่ว่าแข้งซ้ายดูครับยอดสไปเดอร์แมน
โอ้ยแม่ศอกเฉียวไปเฉียวมาหวาดเสียวครับหาคอตีแต่ว่ามันใกล้เชือกครับยังไม่ต่อเนื่องกรรมการจิรศิลป์แยกอีกครั้งหนึ่งครับ
ต้องดูครับว่าแผนที่เขาวางไว้ครับในยกนี้นี่จะทำได้ดีแค่ไหนครับมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่ายังอึดอัดอยู่ครับเสือพยัคฆ์เดินก็จริงครับแต่ว่ายังไม่ชัดเจนครับ
ตื้อตีไปเรื่อยครับมารู้ดีแหละครับว่าประเมศหรือยอดสไปเดอร์แมนไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบนายไม่ค่อยชอบแบบนี้ครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
เอามาจะจักรจีหรือเปล่าไฟแดงมาอย่าเพิ่งเสือพยัคฆ์มาเริ่มจับได้เริ่มเสียบได้ครับมาแต่ว่าตอนนี้มายอดปรเมศ โอ้โหบอกว่าอยู่ห่างๆก่อนอยู่ห่างๆก่อนพี่
จังหวะจับในวันนี้ต้องชมครับ โอ้มีศอกด้วยครับ ถือว่าตั้งรับวงในได้ดีครับขณะที่เสือพยัคฆ์เองต้องชื่นชมความพยายามของเขาครับดูครับ ยังไม่สำเร็จผลแล้วครับวิ่งเข้าไปยังพอได้เห็นโอกาสครับดูครับเบียดเข้าไป ทางด้านของยอดสไปเดอร์แมนยาวแผ่วนะครับ
โอ้โหนอกกับในเลยครับ นอกของแดงครับในของน้ำเงินครับระบบการหายใจใครจะดีกว่ากันครับช่วงปลายยก4อีก3วิอ้าวตีไปอีกคนหนึ่งขวางครับโอ้โหดูเดือดเร้าใจ
ยกชิงดำไม่สนแล้วครับเสือพยัคฆ์เดินเร็วแล้ว
เอาละครับลุยเข้าไปครับจับในสับศอกซ้ายแต่ว่าดูครับยอดสไปเดอร์แมนครับตั้งว่าอ้าวนี่แหละครับบอกว่าอย่าล้มครับล้มแล้วครับล้มแรกมาแล้ว
นี่แหละครับทำไมต้องเกิดไฟที่2เกิดขึ้นครับเพราะว่าภาคแรกก็แหมเร้าใจพลิกไปพลิกมาเอาบิดซ้ายครับ ตามกันต่อนะครับว่ายกสุดท้ายนี่จะเป็นของใครใครจะได้รับการชูมือครับอ้าวล้มอีกแล้วครับ
โอ้
เอามายกนี้มาต้นเกมล้มไป2ทีแต่ว่ายังครับมาเสียหายนิดหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวดูครับเสือพยัคฆ์มารุ่นพี่เก๋าเหลือเกินตอนนี้ขยับเป็นฝ่ายแดงบ้างครับฝ่ายแดงเปิดเกมบ้าง โอ้โหตอนนี้ยังไงครับลูกเกมแบบนี้
เอาละครับแม่ดู เกมเปลี่ยนเกมพลิกหรือเปล่าครับดูครับยอดสไปเดอร์แมนแม่แต่ว่านี้เสือพยัคฆ์พลาดเองครับเสียฟอร์มไปหน่อย
เอาละครับติดตามกันเลยนะครับ คู่นี้ภาคที่2เดินโอ้ยบวกกันมายังไม่มีใครโดนเต็มๆครับเดินครับปรเมศหรือยอดสไปเดอร์แมนเสือพยัคฆ์มาชกในเกมตั้งรับบ้างครับโอ้โหทั้งคู่เอาละครับเหมือนจะมั่นใจอยู่กันคนละฝั่งคนละมุมแล้วครับ
โอ้ย
ใครครับใคร น้ำเงินครับน้ำเงินโอ้ยเสือพยัคฆ์สจโอเล่ยโสธรครับมาไฟนี้ล้างแค้นสำเร็จครับเสือพยัคฆ์สจโอเล่ยโสธรวันนี้เอาชนะคะแนนยอดสไปเดอร์แมนรถสวยจ่าเจตสายพริ้วไป โอ้โหเป็นอันว่าตีเสมอ 1-1 ครับเดี๋ยวต้องดูภาค 3นี่ครับมาก้มลงกราบลูกพี่เลยครับท่านสจโอเล่ยโสธร